สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับอ๋อถ้วยพอแล้ว สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม พี เอส โอ สองป่าวะเออ Phantasy Star Online สองนะวู้ฮู้นะ และตอนนี้นะก็อยู่กับผมนะ IceSeed Gamer เจ้าเก่านะจะ ทุฮู้นะ โอเค ก็หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปเป็นเวลาหลายสัปดาห์ด้วยกันนะฮะ หลายวันดีกว่า หลายสัปดาห์มากเกินไป หลายวันนะฮะ ผมก็ได้ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวอะไรพวกนี้ก็อัปเกรดตัวให้มันเทพขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ การในการซื้อซื้อชุด ชุดสูทแล้วก็ปีกนะฮะ กับอาวุธอีกเป็นสิบนะครับ <laughs> แต่เวลแม่งเท่าเดิม <laughs> โอเค อยู่ในอาชีพ gunner นะครับผมนะไปเราจะไปทำ quest กันต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กับ quest มังกรน้อยสุดแสนจะน่ารักของเรานะครับผม เย่
どのクエストにする？
เนี่ยสวัสดีจ้ะนะครับ มังกรน้อยตัวนี้ก็คือ เอ่อ ตรงนี้ครับ นี่มังกรน้อยนะฮะ ผมจะเรียกเขาว่ากระปอมนะฮะ กิ้ง กิ้งก่าติดปีกนะฮะ อ่า ด่านนี้กิ้งก่าติดปีกนะครับ โอเค เราก็จะมา swinging มันให้เละตุ้มเป๊ะกันเลยเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อ่าฮะ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานเพราะว่าไม่มีอะไรมากครับ ก็คือผมไปเรียนแล้วมันเหนื่อย มันเหนื่อยก็กลับมาก็ไม่มีอะไรจะทำนะ มัน มัน มันล้าไปทั้งตัว อันที่จริงผมขี้เกียจเล่นเว้ย ผมไม่อยากจะพูดว่าเหนื่อย ขี้เกียจเล่น มันไม่ดีอ่ะ <laughs> โอเค ก็ขี้เกียจเล่นนั่นแหละ พูดง่ายๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ขี้เกียจถ่ายคลิป แต่เล่นน่ะเล่นอยู่ฮะ ก็ อืม ก็มีหลายสาเหตุนะฮะ ก็อย่าเพิ่งโกรธเคืองกันไปนะครับ และส่วนที่คลิป เอ่อ channel ผมก็ มีคน subscribe ตอนนี้ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ หนึ่งพันเก้าสิบ เก้าร้อยสามสิบ ห้าสิบเก้ามั้ง คือมันเร็วมากครับอาทิตย์เดียวเนี่ย คือสามวันผ่านผ่านไปสามวันใช่ปะ เมื่อก่อนยังแปดพันอยู่ สามวันที่แล้วอ่ะ เอ่อ เอ้ยไม่ใช่แปดพันพี่ พันแปด ประมาณแปดต้นๆ อยู่ดีๆพี่แกเขา เพิ่มขึ้นมาพรวดพรวดพรวดเลยฮะ เพิ่มมาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้นะฮะ ก็ ก็ดี <laughs> ก็ดีผมก็ทำคลิป service ก็ไม่ทันแล้วนะฮะ แหม กะบอกเอออีกอาทิตย์หนึ่งสงสัยประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ น่าจะพันสองพันพอดี แม่งสงสัยพรุ่งนี้ส่งผมคงสองพันเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม โอเคฮะ ก็จะมากับตระกูลปืนของเราทั้งหมดเลยนะ คือ เอ็น พี ซี พวกเรา อืม
気をつけてくださいね。
ไอรินแล้วก็เพื่อนของเราแล้วก็ไอ ไอ้นั่นแหละ ผมก็อ่านชื่อก็ไม่ออกกัน โอเค เรามาดูว่านี่ใช้ใช่ เอ่อสายที่เราไอ้นั่นหรือเปล่าดูก่อนนะไม่ เอ่อปืนนี้ปุ๊บเอ่อได้หมัดนะหมัดอยู่นี่ผมไม่รู้จะเอาหมัดมาทำแมวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เอาหมัดเก็บไปก่อนแล้วกัน อ่า เอาปืนไว้นี่ แล้วก็เอาปืนอีกอันหนึ่งไว้นี่ครับจัดเตรียม skill ให้เรียบร้อยนะเป็น skill ของเอ้ย skill ใหม่เหรอ เชสโด skill ใหม่ครับลองลองอย่างนี้ต้องลองนะอย่างนี้เขาลองหน่อย ได้ไหม นะลองลองลองโอเคเราจะมาดู skill ใหม่กันนะฮะเดี๋ยวก่อน เออเข้า warp เลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ นะส่วนปีกมังกรผมนะก็ซื้อราคาที่ถูกพอสมควรเลยก็คือสามแสนกว่านะฮะก็เมื่อก่อนขายกันห้าแสนสี่แสนกันก็ไปเจอสามแสนกว่า ซื้อแม่งเลยไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ก็อืมนั่นแหละโชคดีแล้วไหนดูดิอุ้ย เซตโดโกโก้ชันน่ะ เฮ้ยมันเฟี้ยวมากเลยอะ ทดสอบป่ะทดสอบป่ะ อืออืออือ อุ้ยอุ้ยดีดีดีอยู่ดีอยู่ นะครับ ตาม step ครับจะไม่ทำการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ skip ไม่ตัดต่อนะครับไปเราจะเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับผม เฮ้ยผมได้ skill ใหม่ว่ะ ไม่ได้เล่น Gunner มาเป็นเวลานานนะฮะเล่นแต่ Ranger Ranger เวลสามเก้าแล้ว <laughs> ก็เล่นกับเพื่อนดีสนุกดีนะฮะ ก็เล่นไม่ไม่ได้ฟาร์มนะผมไม่ใช่ชอบฟาร์มผมเป็นเนื้อเรื่องแต่ส่วนใหญ่จะฟาร์มครับแล้วก็เล่น Time Attack นะฮะ warp กันเละเทะเลยนะ Time Attack อืมอืมอืมไม่ได้นะฮะ โอเค Time Attack ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นอีกทีแล้วกัน Time Attack นะ เพราะว่า Time Attack มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนอยู่ต้องใช้เวลาในการ เอ่อในการเล่นนานนะครับตามชื่อ Time Attack ก็ประมาณยี่สิบนาทีสิบนาทีแต่ส่วนใหญ่ผมจะผ่านดันประมาณสัก สิบ สิบห้า สิบหกหรือไม่ก็สิบนาทีเลยนะผ่านนะฮะแบบปืนผม นัดเดียวแม่บอสก็เกือบตายเลยนะฮะสองพัน สี่พันสามอะไรพวกนี้ <laughs> ก็แล้วแต่เลย นะ ไปชามอน เดชเย่เย่เย่อืมอืมอืม รู้สึก skill นี้จะตีไกลเป็นพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะเราจะไม่ เอ่อ เราจะเปลี่ยน skill ใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนปุ๊บ นะ ก็สมมุติเรา เอ่อพุ่งไปหาใช่ไหม แล้วก็ยิงขึ้นบนฟ้าปุ้งปุ้งไม่ได้พุ่งไปหาไม่ได้เนาะ พุ่งไปหาไม่ได้ก็เอ่ออืมจะเอาไงดีวะเนี่ย เออเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งตีนะเว้ยอ่ะฮะเราจะถีบขึ้นบนฟ้าแล้วก็ ยิงมันไม่ได้นะถีบอ่าลองถีบดูดิ ลองถีบแล้วก็ใช้นี่นะปึ้งก็ ปึ้งนะโอเค อื อืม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 โอ้ ก็ใช้ไม่ได้ผลหรอก ผมก็จะลองใช้เฉย เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย ผมผมคิดอะไรออกแล้ว ก่อนนะ เก็บเพจ skill ไม่เอา เดี๋ยวหนึ่งนะฮะ ก็ขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแล้ว เราจะใช้ท่านี้นะฮะ เอาให้เละแล้วก็ ไปเตะแม่งเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมาลองใช้กันพร้อมกันเลยนะ เราจะมาลอง skill กันนะฮะ วันนี้ระเบิด โอเค เราจะไปทางนู้น โอเค วัดดีบ้าเอ้ย เราจะไม่สนใจมอนแล้วยกเว้นจะเป็น quest อะส่วนถ้ามันมีควันอย่างนี้แปลว่าจะมีอะไรตกใส่หัวเรานะ อาจจะเป็นหิมะตกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่จะเป็นหิมะที่เจ็บพอสมควรเลยทีเดียว ก็หลีกเลี่ยงแล้วกัน อะไร โอ้ my god อะไรกันน่า อืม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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ อีกได้ทำลายนะฮะทำลายไอ้ลูกกลมๆกากๆนั่นนะฮะ โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวระดับ hard อาจจะชวนเพื่อนหรือไม่ก็ เอ่ออุ้ยแรงอยู่แรงอุ้ยแรงแรงสัญญาณแรงมากเลยฮะ อาจจะมีบอสอยู่นะถ้าเราเดินมั่วๆ อืมอืมอืม อุ้ยแรงมากเลยสัญญาณอ่ะ ผมสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ก็ ปากไอ้ผมก็พูดไม่ค่อยมากนะเพราะว่ามันกลางคืนแล้วก็คือเจ็บคออ่าฮะเจ็บคอมากเลย มืดแล้วด้วยนะง่วงนอนเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวนะ อืม โอเค เคลียร์เลยฮะตอนนี้เหลือแค่ว่าเราจะเจอบอสกลางทางหรือเปล่านะครับ อืมอืมโอเค เราต้องรีบวิ่งนะเดี๋ยวเจอบอสแน่เลย ตรวจสอบ อืมอ่านไม่ออกครับ ท่าทีศัตรูดูแปลกไปนะแปลว่าอาจจะมีบอสโผล่มากลางทาง ก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าบอสไม่ชอบจะเอเราทุกทีเลย นะ รู้สึกรู้สึกว่าถ้าเกิดไปทางนู้นลึกๆแล้วอาจจะเจอแจ็คพอตแตกก็ได้นะฮะ อย่าไปเลยดีกว่า <laughs> ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่งเจอกลางทางกูวิ่งเลยวิ่งเลยนะ อะไรที่รักเจ้า อะไรวะ เจ้าสิ่งกระจ้อยร่อยตอนนี้มันโผล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะลิซ่าพูดอะไรก็ไม่รู้นะบ่นบ่นบ่นไปก่อนนะ แล้วผมขอเวลากินน้ำก่อนได้ปะรู้สึกมันเจ็บคอ อ๋อ yes ชื่นใจ ชื่นใจแล้วฮะ เฮ้ยมันมันกดรัวได้เลยเหรอ ไม่ได้นะ คือมันมันไม่ต้องรอไอ้นั่นแหละมันมันกดรัวได้เลย เนี่ยดูดิกดรัวได้เลยฮะ เฮ้ยอ่ะย่าเฮ้ยย่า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 อุ้ยย่าอุ้ยนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอืมอืมตัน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  โอเค เฮ้ยถ้าเกิดเรา อืมอืม เตะขึ้นมันก็จะเป็นอะไรที่ combo จะเสียนะฮะถ้าเตะถ้าเตะขึ้นน่ะ ก็เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวก่อนผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะปรับแค่ skill เดียวก็คือ skill นี้ครับแรงที่สุด อ่าแรงที่สุดแล้ว โอเค จะเอาให้ไส้แตกกันเลยทีเดียวนะฮะเราจะปุ้งแบงปุ้งแบงปุ้งแบงนะฮะ skill พุ่งก็แปลว่าใช้กับ skill อ่ารวมยอด damage ได้นะเพราะว่าเป็นไม่ต้องชาร์จวิ่งเข้าไปก็ตันปุ้งปุ้งปุ้ง damage ก็พุ่งปิดปุ๊บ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 มันพูดยังไงของมันวะโอเค หลังจากที่ดูสถานการณ์นะทางซ้ายไม่น่าจะไปได้นะเป็นทางโล่งกากธรรมดา ทางขวา ทางตรงน่าจะไปได้ฮะทางขวาด้วย อืม ปล่อยแม่งปล่อยปล่อยปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์ ผมเสียวเจอบอสแถวเนี้ยฮะ เราต้องรีบหาทางไปให้เร็วที่สุดนะครับ อืมเดี๋ยวเจอบอสขึ้นมานี่ยุ่งเลยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะ บอสไม่ชอบโผล่มานั่นนั่นนั่นอักคนอื่นกำลังต่อสู้อยู่ไม่ไกล อ้าวอ้าว อืมอืม ย่าย่า โอเคฮะ ไม่ได้ฮะมัน เออว่ะไม่ได้เนาะไม่ได้ ลืมไปมันมันตีให้มอนมันกระเด็นนี่หว่า ก็แปลว่าต้องใช้แบบเดิมครับ ลืมไปลืมไป เอ่อถ้าใช้แบบอื่นจะไม่ได้ต้องใช้แบบเดิมอะอู้แบบผมยังอัพ skill ไม่เทพเลยนะ ไอ้ skill พวกนี้ผมยังพุ่งเวลห้าเจ็ดห้าอยู่เลยเนี่ยจริงๆนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอเค ทำลายศัตรูนะฮะเก้าตนประตูก็จะเปิด อืมอืม ครับ ไอ combo ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะผมเพิ่งเล่น Gunner เมื่อกี้เองนะฮะ อืม โอเค Gunner เพิ่งแตะเมื่อกี้ผมเล่นแต่ Ranger ตอนนั้นเล่นเก็บเวลตอนนี้ให้เวลสี่สิบผมจะมาเล่น Gunner แบบเต็มตัวนะฮะเอาไว้เทพเลยเพราะ Gunner ก็เริ่มเทพแล้วนะดอกละสี่พันอะไรอย่างเงี้ยเออ คือแบบนอนยิงอ่ะสี่พัน นะ ก็เล่นกับเพื่อนมาสลับ quest อุ้ย ที่ผายแล้ว ผมว่าแม่งเจอบอสแถวนี้แน่เลยว่ะ เจอปะ แจ็คพอตทีเถอะแจ็คพอตที อ่าไม่เจอว่าเอ้ยยังเป็นบุญของเราอยู่ เดี๋ยวต้องเก็บดีสไปด้วยนะฮะเก็บดีสเดี๋ยวก่อน โอเค มีดิสไหม แค่ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับโอ้ยเยอะว่ะ ไม่ไหวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าบุตรบุตรวิฮูฮู yeah come on bitch อืมอืมอืม อืม โอเคเราต้องอ๋อมันเป็น skill ดัน ดันได้ดันได้ ก็ปืนผมนี่ยังแรกี่ดาวเองเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้อ่าเปิดดูนี่ครับ ปืนเพิ่งประมาณ เจ็ดแปดดาวเองนะครับเดี๋ยวเก้าดาวค่อยไปคุยกันที่หลังตอนเวลสามสิบแล้วกันนะครับนะ <laughs> เก้าดาวก็จาก Ranger เก้าดาวก็บวกยากชิบหาย บวกกันแบบโอ้โหเละเทะมากครับ บวกยากมาก นะ ก็ใครที่มีอาวุธเก้าดาวก็จะเสียตังค์เยอะเป็นพิเศษนะครับ ทำทำ attack ได้วันละสองแสนหนึ่งก็ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะ ถึงสองแสนป่ะแสนเจ็ดป่ะประมาณนั้นนะฮะวันหนึ่ง ก็ แค่บวกพวก orb orb ของ บวกของ ก็ทำให้เราหมดไปเป็นล้านได้เลยนะฮะเป็นหลายแสนเลยฮะ ก็ชิปชิปอีกแล้วชิปเป่งอีกแล้ว กำจัดไอตัวน่ารักนี่นะฮะ Fuck you bitch shit come on uh oh shit ระดับง่ายก็แง่นะครับเรามันเซียนละ เรามัน อ่า เรามันผ่านศึกอะไรมาเยอะแยะแล้วนะ ไอ้สองไอ้สอง พี่ผ่านอะไรมาเยอะไอ้สองอืม อือหือโหเฮ้ยชอบชอบ เริ่มชักจะชอบแล้วนะฮะ โอเค โอ้ yeah bitch ยิงไปเรื่อยๆฮะยิงจนกว่ามันจะหมดอีกตัวหนึ่งนี่หว่า อืมโอเคเยี่ยม completed แปลว่า ทางขวาเราน่าจะเป็น เดินเดินไปทางซ้ายซ้ายหรือขวาไม่รู้นะซ้ายหรือขวาขวาขวาน่าจะเป็นทางออกที่ถูกต้องนะทางนี้ ทางซ้ายดีป่ะ ไม่แน่นะทางขวาจะถูกก็ได้นะครับ อ่าไม่มีอะไรจะแน่ไม่มีอะไรแน่เสมอไปปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยเซอร์ช่วงนี้ มันเป็นมอนกากากตัวหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ามาเยอะเกินไปก็หมั่นไส้ก็ยิงนะครับ <laughs> ไม่ต้องสนใจเพื่อนมานี่เลย ก่อนที่จะเจอจ่าเอ๋สวัสดี นะครับอืมสัญญาณนี่ค่อนข้างจะแรงนะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะสังหรณ์ว่าประตูบานนี้จะปิดนะครับจะปิดนะ
緊急通達だ。よく聞け。
โอ้ขุดเหมืองกันแล้วกู <laughs> ตลอดนะฮะภารกิจพวกนี้ต้องทำตลอดเลย อืม วู้ฮู้ come on โอ้แรงไปนะ เออภารกิจขุดเหมืองนะระเบิดเหมืองของผมนะ อืมเป็นภารกิจที่ผมโคตรเกลียดเลย เราต้องระเบิดเหมืองให้ได้นะฮะ ถ้าแสงขึ้นอย่างนี้ให้เรากดอย่างรวดเร็วเลยนะฮะเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ถ้ามีขึ้นก็จะได้เปรียบนะ ถ้าแสงค้างกดแม่งย้ำๆเยอะๆนะฮะมันจะขุดของให้เราฟรีนะพวก ของจำฟูยาวยงยาอะไรพวกนี้นะเออประมาณนี้ได้นะโอเค เราจะไปขุดที่อื่นกันนะครับ รออีกหนึ่งนาที เฮ้ยทำไมอ้าวเธอ ทำไมได้ไงเนี่ย เฮ้ยเนี่ยคนหน้าตาดีก็ไง <laughs> ผู้หญิงล้อมล้อมล้อมรอบ ปกติ monster จะมาลุม ไม่ได้ลุมกรีดแต่ลุมตี <laughs> เละเลย อืมตั้งแต่บอสแล้วลุมแต่กูเล็งแต่ตูเล็งแต่ตู เนี่ยวงบอสเนี่ยผมเล่นกับเพื่อนนี่แม่งเล็งแต่ผม เป็นอะไรกันหาก็ไม่รู้ แม่งเล่นกูซะยับเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไปขุดเหมืองก่อนนะครับไอ้พวกนี้ปล่อยแม่งไปก่อน เหมืองเราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีถึงจะ ทำภารกิจสำเร็จนะฮะหรือไม่ก็หมดเวลาในการทำ โอเค ยืนรอนะถ้าไม่มีแสงขึ้นแล้วกดมันจะลดนะครับเราต้องกดแบบยี ยาซูเปอร์ไซยาโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วมึงเอ้ยเกือบแล้ว yes อ่าโอเคครับ เห็นภารกิจยังไม่ complete แปลว่าต้องรอเวลาหมดนะฮะเพราะว่ามันมี หลายอยู่เหมือนกันหลาย เขาเรียกว่าอะไรนะหลายจุดที่เราต้องไปแก้แต่ว่า อันที่จริงมันเสร็จตั้งตั้งแต่สองจุดแล้วนะครับก็ไม่ต้องใส่ใจอะไร ก็เล่นตีมอนกับพวกนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าอืม เย้วู้ฮู้เย้ ยังไง Gunner ก็ผิวกว่าอยู่ดีนะฮะแต่ Ranger ก็ <laughs> เทพแล้วก็ไม่มีอะไรจะหยุดไม่มีอะไรจะหยุดเราได้นะฮะ เดี๋ยวนะ ก็วันนี้อาจจะลิ้นพันพูดรัวอะไร ก็พูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะไม่ได้พูดมานานจริงนะ อืม เดี๋ยว part หน้าเว้ยจัดเต็มเดี๋ยว part หน้าจัดเต็ม อ่าจะมีเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะฮะ ผมไม่ใช่คนที่เพื่อนไม่ครบนะไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องไปก่อน เราจะมีแขกรับเชิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อืมเดี๋ยวรอดูกันอีกทีเพราะว่าถ้าเป็นมังกรผมเวลเวลสี่สิบเวลสามสิบก็คงจะไหวนะ มังกรระดับ hard นะ แต่ถ้าเวลแค่นี้ผมก็ไหวนะผมว่าผมรู้สึกว่าผมจะไหว ไหวกับผีดิเอ้ยมังกรตัวนั้นน่ารักอะ น่าตีอะแต่ว่าอดใจไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไร เดินตรงไปก่อนโอ้โหทางไม่อย่างกว้างว่ะ อืมปกตินี่ดันหนึ่งนี่ไม่กี่นาทีนะแต่ quest quest เสริมพี่แกเขาเยอะเยอะจ้าเจอแล้ววู้ฮู้ มีมันไส้จริงๆเลย ย่าวู้ฮู้ อืมอืมอือหือ โอเคครับมันด้วยความหมั่นไส้อย่างยิ่งยวดนะฮะ พวกนี้มันต้าน combo เราไม่ได้หรอก ต้าน combo ผมไม่ได้เพราะว่า combo ผมมันปืนมันบวกแปดไงปืนมันแรงถ้าเป็น normal อ่ะมันจะต้านมันจะโดนสองสามดอกมันจะตาย นะ ถ้าเป็น hard จะมันหน่อย combo จะยาว แบบหืมมันพะยาค่ะเลยฮะ เออประมาณนั้นได้ ไม่ต้องพูดอะไรมากละ <laughs> เวลยี่สิบสามก็เลือดตั้งห้าร้อยกว่าแล้วนะฮะเป็นเพราะชุดด้วยแหละ ชุดก็ไม่ได้ค่อย off ไม่ได้ off เลยมากมายนะฮะ เอามาแล้วครับมังกรกด save ทันไหมมาดูกัน อ่าโอเค กด save อีกทีนึง โอ้เกือบไม่ทัน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ กดผิด กำ นะโอเค จะกด save รูปไปกด อะไรของอุปะหน้า ยิงครับยิงมันเป็น โอเค combo สามสิบพอ เป็นไงเนี่ยรวมยอดเห็นไหมเป็นพันเลยนะฮะโดนทีก็จุ้งนะครับถ้ามังกรโดนน่ะ เราก็ต้องควรจะ up มาเยอะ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 อืมย่าวู้ฮู้ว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 ู้เดี๋ยวน่าจะใส่เพลงนะใส่เพลงคนจะเทพเฮียเฮีย อ้า มึงอยู่ดูอะไรกันอยู่ โอเคครับเออเราเรามีอีก skill หนึ่งก็คือ skill เจาะเกราะในตำนานนะฮะ เราจะทำการเจาะเกราะไอตัวนี้นะฮะ โอเค อืม โอ้เอ้ยเดี๋ยวจะเจาะโอเค อ่าอ่า อ่าโอเค ย่าย่าย่าวู้ฮู้ โอเคเกือบตายเกือบตาย ยังยัง โอเคฮะใจเย็นใจเย็น มันจะพ่นไฟแล้วครับอ่าไม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดก อืมอุ้ยเขาแตกครับเขาแตก ถึงเวลาใช้แล้ว ย่า อืมเกือบตายมึงเอ้ย เฮ้ยแม่งเจาะก่อนแล้วเว้ย เอ้า โอ้อุ้ยอืมอุ้ยอ่ะ นี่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 อืมยิงยิงยิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบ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 เกือบไม่ทันนะฮะโอเค อืม มามาอีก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 มามามา พ่นไฟเหรออูระยะไกล <laughs> พ่นไฟไปก่อนอ่าพ่นไฟไปพ่นไฟไปตาย <laughs> ขอเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องขอเข้ากล้องหน่อยขอเข้ากล้องหน่อยวู้ฮู้ไปเข้าข้างหลังเว้ยไปเข้าข้างหลังเว้ยข้างหลังข้างหลังนี่ดูดูดูข้างๆดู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 ข้างๆ <laughs> อะไรวะตายแล้ววะ ผมไม่ได้เล่นมานานก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องตีอะไรบ้างเทมแลแลแลเทม โอ้โหไม่ได้แลสักอันเสือ โอเคนะฮะ แล้วก็ได้เอ่อพวก อืมนะฮะก็คลิปนี้คงขอขอตัวลาไปก่อนนะก็ นะหลังที่ผมได้เป็นคนไฟบินมาแล้วนะฮะก็บินไปไกลเหมือนกัน ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมกันแล้วกันและอย่าลืมถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ด้วยนะฮะสำคัญมากเลยโอเคก็บ๊ายบายแล้วกันบ๊ายบายวู้ฮู้เย้